สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ พี่น้องทั้งสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคุณยายหน้าใสอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็คุณยายหน้าใสก็บ่ได้มาทักทายกันอยู่ในพาข้าวพาปลาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คุณยายสิไปรีนิวใบขับขี่ของประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ รีนิวก็คือแบบว่าไปต่อใบขับขี่เนาะค่ะเนาะ แต่เพราะว่าคุณยายมาอยู่นี่ก็ได้ 15-16 ปีเองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใบขับขี่เขาก็มีหมดอายุแค่เพียง 10 ปีเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เลยสิไปต่อ แต่ว่าไปต่อไปอีหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคุณยายก็สิเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิสามารถเอาภาพมาให้ดูมากน้อยได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้ก็อีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศกะบ่ค่อยเป็นใจค่ะ ฝนตกริน ฝนตกรินเนาะค่ะเนาะ กะอันนี้ก็คือแบบว่าคุณยายก็สิเอาภาพบรรยากาศช่วงการเดินทางหรือว่านี่ แต่ ณ ตอนนี้ของประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ ปลดล็อกมาแล้วนะคะ ได้ 1 อาทิตย์ บ่ว่าสิเป็นการผู้คนเขาทำการทำงาน หรือว่าผู้คนที่แบบว่าจับจ่ายใช้สอยเนาะ เอาภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีช่วงขับรถก็บ่สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ด้วยความคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆทั้งหลาย ก็เลยอยากเอามาโชว์นะคะ ว่าไปทำอันนี้มันทำแบบใด อีหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่ยากเท่าการแบบว่าเฮ็ดครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดครั้งแรกมันก็มีหลายสเต็ปเนาะค่ะเนาะ การเรียน การอีหยังนี่ แต่บ่รู้ ในชีวิตของคุณยาย คุณยายก็บ่เคยว่ามีใบขับขี่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ แต่เพื่อนๆ อันนั้นที่เคยขับขี่ครับ นี่เคยมีอยู่เมืองไทยก็อาจสิแบบว่ามันบ่ยากกับการคนที่แบบว่าเคยเรียนเคยอีหยังมาแล้วเนาะ มีการเรียนรู้มานี่มันก็บ่ยากเนาะ แต่พูดถึงของคุณยายก็บ่ยากค่ะ เป็นอย่างบุญเนาะ มาใหม่ๆก็มีการเรียนรู้ มีการเข้าไปเรียนภาษา เพิ่นส่งไปเรียนภาษาเรียนนี่ก็พอหัวไวได้จักหน่อยเนาะค่ะ คุณยายก็เลยได้ สอบผ่านรวดเดียว ตึ๊ดๆๆๆ ไปจบเลยนะคะเนาะ นะคะ มื้อนี้ก็มาเนาะ เอาภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากนะคะ ก็อาจสิบ่ได้นั่นเห็นภาพสดๆ ในการทดสอบนะคะเนาะ มื้อนี้ก็มีการทดสอบ ไปให้กรอกแบบฟอร์มใหม่แค่นั้นเอง แล้วก็ชำระเงิน ถ่ายรูปใหม่ บัตรเก่าก็ทิ้งไป เขาก็ให้บัตรใหม่ตัวนี้มาค่ะ บัตรใหม่ก็คือใบนี้มาสำรอง สำรองก่อนที่แบบว่าสิได้ตัวจริงมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขายึดใบเก่าไปแล้วนะคะเนาะ ก็เลยออกใบเป็นใบกระดาษนี้มาให้นะคะ และประมาณอาทิตย์กว่า 2 อาทิตย์เนาะ กะสิได้ส่งใบจริงใบนี้มาให้คุณยายอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้เนาะค่ะเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงใจให้คุณยายนะคะ เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เก็บรายละเอียดมาให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มาให้เบิ่งมาให้นี่กัน เพราะว่าบรรยากาศมันฝนตก ก็ได้ภาพแบบนี้ละค่ะ ฝนกำลังตก รินมาเข้าบ้านแล้วค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเด้อพี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้คุณยายด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อบ่พลาดกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณยายด้วยเด้อค่ะ ติ๊งๆ ให้คุณยายด้วยเด้อค่ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยเด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจมาฟังเนาะ อาจสิลองเฮ็ดแบบภาพมาให้เบิ่งข้างหลังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ